ของจริงไม่พูดเยอะ นางเอกช่อง3 เดินพรมแดงเทศกาลหนังสุดยิ่งใหญ่กระทบไหล่คนดังเพียบ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ตอนนี้โกอินเตอร์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับเบลล่า ราณี แคมเปน เพราะล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา 1 ธันวาคม 2565 เบลล่าได้ร่วมเดินพรมแดงงาน Red Sea International Film Festival 2022 จัดขึ้นที่เมืองเจด้า ประเทศซาอุดีอาระเบีย งานนี้แฟนๆ ต่างพากันส่งกำลังใจ และเบลล่าก็ได้กระทบไหล่ถ่ายภาพคู่กับคนดังอีกมากมาย ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ในวงการบันเทิงสุดปังสุดๆ เลย